คือเราต้องส่งเพราะดนตรีมันมาไวมากมันตัดไง
คอย ขอ
คอยฉันมาถึงอารมณ์ใจ
ให้ฉันทำ ใจ
พอมันเข้าที่ผ่านมาไม่งั้นคือลองนึกถึงภาพพี่ไอซ์แล้วแม่ก็คมมากเขาเข้ามาซัดที่ผ่านมาทำไมแล้วเรากลายเป็นเบาเลยทีนี้
อืมโอเคค่ะ เอาใหม่ทั้งนั้น อันนี้เขาต้องฮูฮามาก่อนแน่
เออ ได้แค่นั้น แค่เพียงเพื่อนกันจะบอกแค่นั้น
ไม่เคยคิดไกลมันอย่างตัวฉัน เธอเสียใจ
อารมณ์ขอให้ฉันทำใจ ที่ผ่านมาทำไมไม่บอก
เธอไม่รักทำไมไม่บอก
พูดออกมา ถ้าเธอไม่รักกัน
ไม่มีใจทำไมไม่บอก
แน่น มาบอกกันในวันที่รักทั้งใจ
รักทั้งใจ บอกช้าเกินไปไหมเธอ
ส่งมา control ดีดีกว่าจะรู้สึกขนาดนี้ นั้นเนิ่นนานแต่กลับต้องเสียใจ
ลืมรักเธอมารักใหม่
ไป
ให้หมดเวลาที่เหลือ
เน้น ที่หายใจ
ก็ไม่พอ
ทำให้ชัด ทำให้ชัด
Hey yeah, hey yeah, ที่ผ่านมาทำไมไม่บอกเธอไม่รักทำไมไม่บอก พูดออกมา ถ้าเธอไม่รักกัน
ไม่มีใจทำไมไม่บอกมาบอกกันในวันที่รักฉันใจ บอกช้าเกินไปไหมเธอ
บอกฉันเกินไป ไหมเธอ
ประสานเป็นพี่ไอซ์หนูร้องเมโลดี้ถูกแล้ว
ค่ะ
โอเค ดีกว่ารอบเมื่อกี้เยอะ
มันชนกันก็ช่างมันนะคะ
ชนช่างมัน
เพราะว่าหนูต้องมาขึ้นอีท่อนฮุกตรงนี้ไง
หนูกลัวตรงนี้หนูเข้าไม่ทันอะ
ไหน
เมื่อกี้เนี้ยที่ครูดูอะคือว่า เนี่ย
ฮะ ทัน
ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้น
ที่ผ่านมาทำไมไม่บอก
คือว่าถ้าอย่างเงี้ยเราต้องส่งเพื่อที่เราต้องส่งโน้ตตัวนั้นอะเพื่อให้รู้ว่าเราจะต้องร้องเข้าตรงนี้พีคเมื่อกี้หนูเหมือนร้องแล้วเหมือนรออะไรแบบ ที่ผ่านคือมันต้องแบบ
เราต้องต่อ
ต่อ
ที่ผ่านมาทำไมไม่บอก
เมื่อกี้มันแบบมันดูเหมือนเกือบเข้าไม่ทันอะ
เธอไม่รักอ๋อโอเคค่ะ
อ่ะลองตรงกลางนี้ อุ้ยจะไม่ทันแล้ว
ตกใจหน้าพี่คนนี้จัง
ใคร อันนี้ท่อนไหนเนี่ย
ที่ผ่านมาทำไมไม่บอก เธอไม่รักทำไมไม่บอกพูดออกมา
พูดออกมา
ที่เธอไม่รักกัน
ไม่มีใจทำไมไม่บอกมาบอกกันในวันที่รักทั้งใจ บอกช้าเกินไปไหมเธอ เดี๋ยวคุณต้องบอกดนตรี
อ๋อไปเลยแล้ว
มันเลย
เดี๋ยวพี่ไอร้องบอกช้ากันไปไหมเธอ แล้วหนูก็จะตาม
อ่ะฮะโอเคนะพี่ไบ search เลย AIN พี่ไบ search เลย search เลยนะ
ไม่เห็นมีเลย รักจากใจ
อยู่บำรุงใช่ปะ
คะ
อยู่บำรุง
ใช่ค่ะ ขี่จักรยานอย่างนี้จำคีย์เข้าไม่ได้
จำคีย์เข้าไม่ได้
จะ
ใช่เมื่อวานก็มีปัญหาเรื่องคีย์
ปล่อยให้เธอ จะปล่อยจะโอ๊ย
เดี๋ยวครูโหลดใส่เดี๋ยวครูโหลดใส่มาให้พรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้มาเปิดให้ดู
โอ๊ย จะปล่อย
ดีกว่าจะไม่ต้อง search
ครูอย่าเพิ่ง
ได้ ให้ดูหลายๆอันเลย
จะปล่อยให้ ครูอย่าเพิ่งแป๊บนึง
คีย์คืออะไรลูกหาคีย์นิดนึง
จะ
อะไรวันนี้
อย่าเพิ่งค่ะแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวเราเพิ่งค่ะ
จะแมว
อะไรวันนี้
แมว
ไปฟังต่อไปเลยค่ะแป๊บนึงค่ะ จะปล่อยโอเคค่ะจะปล่อยให้เธอจะปล่อยให้เธอไม่สบายจะปล่อยให้เธอต้องตัวร้อนให้เดือดให้ร้อนให้นอนจะปล่อย จะปล่อย
จะปล่อย แล้วมันจำตลอดเลย
จะปล่อยให้เธอไม่สบายจะปล่อยให้เธอต้องตัวร้อนให้เดือดให้ร้อนให้นอนคนเดียวได้ยังไง อากาศมันหนาวขนาดนั้น
เพี้ยนหรือเปล่า
แค่ไหนจะมีฉันให้เจอแล้วฝันในอุณหภูมิที่ผ่อนคลาย yeah
อาจจะร้อนก็บอกกันจะเปลี่ยนวันหนาวก็บอกกันจะผมจะหน้าก็อย่าจะแพงไม่เป็นไร
ไม่แพงหรอก
ให้เธอได้ยิ้มและหลับฝันจับมือเธอไว้ข้างกายฉันให้เธอได้รู้มีคนน้องเนส เอาใหม่สิมันงงอ่ะ
ปล่อย
จะปล่อยให้อ่ะให้ชัดนะ จะปล่อยให้เธอไม่สบายจะปล่อยให้เธอต้องตัวร้อนให้เดือดให้ร้อนให้นอนคนเดียวได้ยังไงต่อ
อากาศอากาศอากาศมันหนาวอากาศมันหนาวขนาดนั้นจะอุ่นแค่ไหนถ้ามีฉันมีเธอหลับฝันด้วย
อุณหภูมิที่ผ่อนคลายอ่ะโอเคนะ
จะปล่อยให้เธอ จะปล่อยให้เธอ โอ้ย ปวดประสาท
ต้องซ้อมนะ
ปวดประสาทมากเลยนะ
จะปล่อยให้เธอไม่สบายจะปล่อยให้เธอต้องตัวร้อนให้เดือดให้ร้อนให้นอนคนเดียวได้ยังไง
อากาศมันหนาว
ขนาดนั้นจะอุ่นแค่ไหนถ้ามีฉันมีเธอหลับฝันด้วยอุณหภูมิที่ผ่อนคลาย ถ้าหากเธอร้อนก็บอกฉันถ้าเผื่อว่าหนาวก็บอกกันถ้าห่มจะหนาขยะจะแพงไม่เป็นไร
ไม่แพงหรอก
มีเธอได้ยิ้มและหลับฝันจับมือเธอไว้ข้างกายฉันให้เธอได้รู้มีคนยังนิ่งไม่ไปไหน
จริงๆนะ
ฉันยังไม่ไปไหน
ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับ
ได้ไหมนอนตักฉันไหมเหมือนถามจริงๆอ่ะให้พักสักผ่อนได้ไหม
ให้เธอนั้นพักหลับเพลินไปกับฉัน
ถอดชุดพรุงพรังนั้นไหมรังเกียจฉันไหมนวดไหล่ให้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี
หายดี
เพิ่งกลับมาจากฝันดีพี่เนสน้องเนสลูก ให้ฉันได้ร้องสิให้ฉันได้ดูแล
ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับ
ได้ไหมนอนตักฉันไหม
ให้
ใช่ไหมให้มันถามจริงๆตรงนี้คุณปุ้มมองไง
ให้ ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับ
ได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อน
ได้ไหมให้เธอนั้นพักหลับเพลินไปกับฉัน
ตรงนี้คุณปุ้มบอก